Sorry ass DJ.
สวัสดีเพื่อนๆชาว One Punch Man กันด้วยนะครับผม วันนี้เรามา ท้าดวลฮีโร่ X ปีศาจเนาะก็คือด่านที่ 28 ละ เป็นด่านของ FE ด้วงนะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพไปดู ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาใช้เทคนิควิธีไหนผ่านเนาะก็ไปดูกันได้เนาะก่อนที่จะไปดูเนี่ยมันมีกิจกรรมใหม่มาเว้ยวันนี้มันวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมดูวันก่อน โอเค27 สิงหาวันนี้เป็นวันที่ 27 กิจกรรมใหม่มาฮีโร่ supply ครับผมมันเหมือน Valor Pass อะใครเคยเล่น ROV ใครเคยเล่น PUBG จะรู้นะ Valor Pass จะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ก็คือ Valor Pass เนี่ยผมจะเรียกมัน Valor Pass นะจริงๆจะเรียกว่าแท่ง supply เรือนแสงก็ได้แต่ผมว่ามันเรียกยากกว่า Valor Pass นะเพราะเราติดปากกันValor Pass เนี่ยก็แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะเติมเปิดไหมถ้าคุณเป็นสายฟรีจริงๆคุณไม่ต้องเปิดก็ได้ครับรับแท่งทั่วไปข้างบนก็ได้ครับผม แต่มันจะไม่คุ้มนะ มันคุ้มแหละสำหรับคนเล่นไม่เติมอ่ะแต่มันก็ได้น้อยมันได้แบบคือได้น้อยกว่าสายเติมนะ พูดไว้ก่อนนะได้น้อยกว่าสายเติมเพราะสายเติมอ่ะเขาจะได้แถวล่างแท่งเรืองแสงอ่ะข้างล่างด้วย แถมแท่งเรืองแสงข้างล่างอ่ะ ดูแต่ละอย่างคือดีมากไปดูตรงนี้เลยดีกว่า รางวัลเลย ไม่ใช่ตัวอย่างนี้ ดู มีบาคุซันด้วยระดับ S ก็มีตารูปร่างไซนามะอีก หีบเฉพาะอีกโหเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ คือแบบ คุณจะพลาดเหรอครับกิจกรรมแบบเนี้ยคุณจะพลาดกันเหรอครับแล้วดูของทั่วไปครับที่คุณจะได้ถ้าคุณไม่เติม โอ้โหผมว่าคุณอย่าพลาดเลยครับ ควรที่จะสนับสนุนเกมเขาหน่อยครับผมก็คือ เนี่ยงบประมาณ349 บาทก็จัดได้แล้ว จริงๆก็ประหยัดงบได้เยอะเลย เดี๋ยวผมจัดมาคือจัดมันมี2ระดับนะคือคุณจะจัดงบ ปกติก็คือ349 บาทสำหรับคนที่ มีงบน้อยแต่มีเวลาเล่น แต่ถ้าคุณ มีงบแบบ คือรวยจัดอะครับคือแบบพ่อผมผลิตบัตรทรูมันนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปจัดเลยครับ839ก็คุ้มก็คือมันเด้งให้เวล20เลย มันเด้งให้เวล20เลยแล้วก็ไปบวกเวลไปอีกที่เหลือ เวล20คุณได้อะไรนี่ครับ เวล20จะได้ชุดไอเทม G Not กับฟูบุกิหรือมอส คิโตเกิลเนี่ยคุณเลือกได้หนึ่งอย่างคุณเลือกไปเลย สำหรับคนที่พลาดกิจกรรมแบบเนี้ยยังมีโอกาสได้จากหีบเฉพาะเวล20เนาะก็ยังดีเนาะดีกว่าไม่ได้โหมันคุ้มมากเลยนะคือคุณต้องมานั่งเล่นทั้งวันกว่าจะเวล20อ่ะแต่ถ้าคุณเติมน่ะ839อ่ะคุณมาถึงเวล20เลยนะถือว่าคุ้มมากแล้วก็ครับปกติครับ Valor Pass ก็มี quest ภารกิจประจำวันกับ quest รายสัปดาห์เนาะรับไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผมพอเลื่อนๆไปเรื่อยๆก็นะครับ ไอเทมมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผม ประมาณนี้เนาะก็คือ เวล80ก็จะได้บาคุซันเนาะ จริงๆบาคุซันก็หน้าเวล80แหละครับ แม่งเวลเยอะไปไหนเนี่ยต่อไปก็เรื่อยๆนะมันมีถึงเวลอะไรผมไม่รู้นะ โอ้โหเวล120ดิแม่งมีถึง120แล้วทุกคน ไซตามะมันอยู่ไหนวะไซตามงไซตามะอู้200อะทุกคน คือมีเวลาเวลาเริ่มวันที่ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อนผมขอดูก่อนวันที่10เดือน8วันที่27เริ่มวันที่27หมดวันที่11 8 9 10อีก2เดือนนะครับผมว่าอีก2เดือนอะ ก็คือหมดเดือนหน้าเดือนกันยาตุลาหมดตุลาวันที่10ตุลานะ เอ้ยวันที่11ตุลานะ ก็คือเดือน10อะครับเดือนตุลาป่ะวะน่าจะใช่แหละ คือไอเนี้ยแล้วแต่คุณนะว่าคุณจะเติมเท่าไหร่งบคุณเหลือคุณก็เติมเลย800แต่ถ้างบคุณไม่เหลือแต่มีเวลาเล่นก็เติมครับ300แล้วกิจกรรมแบบเนี้ยอย่าไปพลาดครับมันคุ้มมากคือมันจะแจกเยอะจริง สนับสนุนเกมเขาหน่อยครับเกมเขาไม่ได้สร้างมาฟรีๆ คือถ้าคุณไม่สนับสนุนไม่เป็นไรคุณก็รับแถวบนไปเขายังทำให้ อีกอย่างมันก็มีอะไรแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะก็คือเหรียญ เรื่องแสงเนี่ยสามารถนำไปแลกไอเทมได้ก็เหมือนหมุนวงล้อใน ROV อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคุณก็ไปแลกได้ครับผมประมาณนี้โอเค เรา เข้าใจใน Hero Support แล้วนะทีนี้เราไปดูคลิปที่ผมทำไว้ในการลง ฮีโร่เอพิศาจด่านที่28ด้วงกันดีครับไป เริ่มลิ้นพันกันละ <laughs> ไปดู ที่ผมจะจัดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือใช้คอของเด็กเนาะก็คือจักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นคออยู่แล้วเป็นคอหลัก แล้วก็ตัวสำคัญสำคัญเลยนะที่ปั้นไว้อะใครปั้นไว้ก็ดี ใครไม่ปั้นก็ต้องหาตัวนี้มาช่วยนะคือต้องมาช่วยลบอะก็คือสมัยแมน ผมไม่ได้ปั้นสมัยแมนไว้นะคือปั้นเนี่ยแต่ปั้นไม่สุด ผมเลยขอยืมสมัยแมนช่วยลบมาจาก บอทเนาะ เพราะสมัยแมนเนี่ยเวลามัน ulti อ่ะมันจะเด้งเลือดได้แถวหลังไงก็คือดันเนี้ย ด้วงอ่ะมันสะท้อน damage ได้แรงคือมันสะท้อนอ่ะมันไม่แรงหรอกแต่หน้ากากหวานผมแม่งเสือกตีแรงเกิน <laughs> คือแม่งตีแรงก็เลยทำให้ตายไวพอตายไวเราก็ต้องมีตัวฮิว คือ ไอ้ด่านฮีโร่เนี่ยตัวฮิวอ่ะมันมีไม่เยอะเลยก็คือ เอาฮีโร่จัดทีมฮีโร่เนี่ยตัวฮิวมันแบบผมนับได้เลยตอนเนี้ยว่ามีกี่ตัว <laughs> คือสมายแมนตัวเดียวปะวะ ที่เป็นฝั่งฮีโร่ฮิวเลือดอ่ะ ก็นี่แหละครับใครที่ปั้นสมายแมนไว้แล้วทำสุดนะคือทำ5ดาวแล้วก็ตีบวกอาวุธเขาไว้อะถือว่าลงดันแบบนี้ง่ายมาก แต่ผมไม่มีไงผมทำไม่สุดผมก็เลยหายืมเชื่อมาโอเคประมาณนี้ ตัว รองลงมาคือหน้ากากหวานนะ หน้ากากหวานเป็นตัวที่เอาไว้ ทำ damage ให้ศัตรู ตายไวแต่ไม่ถึงกับตายนะ เพราะตัวอื่นจะเป็นตัวเสริมทัพ มูเมงไรเดอร์ครับไม่ต้องถามเอามาเร่ง buff คือเอามายืนอ่ะมันมีอมตะไงเอามายืนเฉยๆอ่ะอย่างน้อยยืนได้นานก็ยังดีกว่าฟูบุกิก็เอามาเติมคอยเต็มก็คือขาดสายพลังก็ฟูบุกิครับใครมีตัวอื่นก็ใช้ได้เลย แต่อย่าไปใช้ น่านฟ้าจะบอกว่าน่านฟ้าใช้ไม่ได้มันเป็นฝั่งฮีโร่เนาะ ส่วนแทงท็อปมาสเตอร์ ไม่มีอะไรมากครับแทงท็อปมาสเตอร์ก็เลือดเยอะเฉยคือผมจะเน้นตัวเลือดเยอะมายืนเยอะกว่าปกตินะ เพราะสะท้อนอ่ะแรงถ้าตัวเลือดน้อยมายืนอ่ะมันจะตายไว ผมเลยต้องใช้ตัวสะท้อน กับด้วยมูเมงไรเดอร์ก็คือมันมี buff ไม่ใช่ buff ดิ item ใส่ชุดสะท้อนชุดสูทมาแทงท็อปมาสเตอร์ก็ ไม่ได้ใส่ชุดสูทหรอกผมอะแต่ผมใส่เลือดเยอะไปเลยอัดเลือดเต็มๆเลยมันจะได้ตายยากโอเคทีมก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ในด่านนี้บอสจะมีพลังกระหน่ำเนาะต่อเนื่องก็คือตีแรงขึ้น คือเป็นบ้าคือเป็นซูเปอร์ไซย่า แล้วก็แถมสะท้อนแรงด้วยนะบอกไว้ก่อน ใจหลักของมันคือ สะท้อนโอเคเราไปดูกันว่าผมใช้วิธีไหนผ่านไป คือผมยืมสมายแมนเพื่อนมานะ จำไว้นะทุกคน โอเคนี่นะปั๊บกระหน่ำมันติดละ เปิดเลยครับจากพระเด็กต้องตีให้ติดคีแน่นอน มุกเมงไรเดอร์ buff ให้สมายแมนด้วยวะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ buff ให้สมายแมนนะเอ้า ผมไป buff ให้อ๋อใช่ใช่มันจะได้ตีธรรมดาแรง เห็นนะผมตีโอ้โหดูดิดูหน้ากากหวานผมดิตายอ่ะคือแบบ อันนี้ fail นะบอกไว้ก่อนคือถ้าเล่นแบบนี้ fail นะ คือหน้ากากหวานนะมันตีเกิน3ครั้งเว้ย คือมันตีแรงเกินไปเว้ย อันนี้ fail เราก็ต้องลงใหม่นะเพราะมัน fail มันเป็นที่ดวงเราด้วยนะคืออย่าให้หน้ากากหวานตีเกิน3ถึง4ถึง5นะถ้าเกิน3ปุ๊บแม่งแรงจัดเลย โอเค buff ใหม่ buff ใหม่เหมือนเดิมโอเค ต่อไป1 2 3ตี จัดตายไหมอ่ะ โอเคไม่ตายเมื่อกี้มันตี5ทีติดคีด้วยเกือบตาย ตีธรรมดาชัวร์เทนท็อปถ้าตีใช้ skill จะแรงเกิน ก็ฮิวเลือดเลยครับอย่าไปรอ โอเค อย่าไปรอนะสมายแมนถึง turn สมายแมนก็ฮิวเลือดให้หน้ากากหวานเลยนะ ต่อไปตีธรรมดาครับอย่าใช้ skill นะเดี๋ยวมันแรงเกิน โอเคมุ้งเมงตายละต่อเลยหน้ากากหวานซัด แต่เนี่ยมึงอัดเท่าไหร่ก็เอาไปเลยตีดิ ตี3 4ทีหรือ3ทีวะไม่ดูโอเคชนะละ ก็ ดูแม่งช่วยชิบหายเลยดีนะสมายแมนแม่งอยู่อ่ะ ก็จบเกมครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคทีมผมก็จะประมาณนี้นะคือแบบ เวลาเล่นน่ะถ้าหน้ากากหวานมันตี4 ถึง 5 ครั้งอ่ะหรือตีติดคีย์ด้วยโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่แบบสวยสุดๆเลยนะคือเราจะตายไวหน้ากากหวานจะตายไวเหมือนรอบแรกที่ผมเล่นเมื่อกี้คือ fail นะหน้ากากหวานตีติดคีย์แล้วตี4ครั้งอ่ะ คือแรงเกินไปอ่ะแม่งยืนได้ turn เดียวตายละ คือได้ตีเขาแค่ทีเดียวเองอ่ะตายเลยอ่ะอันนี้ก็ต้อง ต้องแบบเล่นใหม่ไปเรื่อยๆเนาะหาจังหวะที่มัน fail ยากๆของเราอะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆพยายามอย่า fail บ่อยกันเนาะพอหาทิปจังหวะได้แล้วก็นั่นแหละครับมันจะง่ายขึ้นก็คือสมายแมนตัวหลักเลยในด่านเนี้ย ไม่ถึงกับหลักหรอกถ้ามีตัวอื่นดีๆคุณก็ทำได้นะแต่คุณต้องศึกษาก่อนว่า ด้วงมันสะท้อนเนี่ยคุณจะทำยังไงถึงจะชนะมันอันนี้คุณต้องศึกษานะแต่ที่ผมศึกษามาสมายแมนครับเป็นตัวที่ช่วยได้ในการเรื่องสะท้อนนะก็คือฮิวเลือดได้แถวหลัง โอเคประมาณนี้เนาะใครได้ปั้นสมายมาไอ้สมายแมนไว้เนี่ยถือว่าดีมากก็คือถึกด้วยเพราะการช่วยลบอะมันไม่ค่อยถึกเท่าปั้นเองหรอกปั้นเองอะสุดกว่าผมบอกได้เต็มปากเต็มคำเลย ทีมผมก็จะประมาณนี้นะ damage ก็จะมาจากหน้ากากหวานเนาะ โอเคงั้นเราไปสรุปการใช้ไอเทมมันดีกว่าครับว่าผมใช้ไอเทมอะไรบ้างไป เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆง่ายหรือเปล่าด่านที่28 <laughs> ใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็แนะนำได้ใต้คลิปนะครับผมก็คือฮีโร่ที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยคือตัวแรกก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กเปิดก่อนตามด้วยมุมเมงไรเดอร์ buff ให้จักรพรรดิเด็กทำให้มันตีแรงขึ้นใน turn ที่2แล้วก็ตามมาด้วยหน้ากากหวานครับตัวที่3เลย หน้ากากหวานเปิดเสร็จสมายแมนครับจะเป็นตัวยิงให้หน้ากากหวานที่เหลือเป็นตัวตีธรรมดาปกติเลย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดวงด้วยนะว่าไอ้หวานเนี่ยมันจะตีแรงหรือเปล่าถ้ามันตีแรงเกินเนี่ยติดคีเนี่ยโอ้โหมันก็แรงไปนะมันก็ตายไวนะโอเคเราไปดูไอเทมกันครับว่าผมใช้ไอเทมอะไรแต่ละตัวกันไป ไอเทมแรกเลยครับ แทงทอมัสเตอร์ HP ครับล้วน คือใครจะใส่สูตรใครจะใส่ลำลองก็ได้ครับแต่ขอ HP ล้วน นี่คุณสมบัติผมก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อไปหน้ากากหวานเนาะหน้ากากหวานผมใช้ป่าเถื่อนครับ คือเน้นป่าเถื่อนเนาะหน้ากากหวานเพราะมันเร่ง damage 30% เลยนะ แล้วก็คุณสมบัติผมก็จะประมาณนี้นะครับผมใครมีเซตป่าเถื่อนที่ไม่ต้องใช้ความเร็วก็ได้นะเพราะไปใช้ที่มันโจมตีคีอะไรเงี้ยดีกว่าอีกนะอันนี้ผมไม่มีจริงๆผมเลยใส่ความเร็ว โอเค ต่อไปจักรพรรดิเด็กครับ จักรพรรดิเด็กแน่นอนใส่ความเร็วให้มันเร็วที่สุดใน turn อยู่แล้วก็คือเร็วที่สุดในทีมพูดผิดใน turn เฉยเลย <laughs> ก็คือต้องเร็วที่สุดอะแล้วก็สำคัญเลยควรใส่คีให้เขาชิ้นหนึ่ง เพราะเขาเปิดถ้าตีติดคีใน ulti เขาอะมันจะบดขยี้ด้วยนะ โอเคประมาณนี้ผมคุณสมบัติก็ตามนั้น ต่อไปฟูบุกิยัดอะไรก็ได้ครับตายอยู่แล้ว turn แรกอะคือด้วงแม่งตีทีเดียวยังไงก็ตายคือใครโดนด้วงตีแม่งก็ตายอยู่แล้วอะแม่งติดกระหน่ำอะ ก็ไอเทมผมก็จะประมาณนี้เลยแล้วแต่คุณนะผมใส่ HP กึ่ง HP กึ่งโจมตีเนาะ เอาไว้ลง PVP ด้วยไงผมอะ ต่อไปสมายแมนคือถ้าใครปั้นสมายแมนอะผมแนะนำนะใส่สูตรอันนี้ผมไม่ได้ปั้นนะผมเอาวางให้เฉยว่าผมได้ใส่ทีมสมายแมนไว้ในทีมแต่ถ้าใครมีอะแล้วปั้นไว้อะทำให้สุดเลยนะ5ดาวเลยอะคือทำได้ทำเลยครับผม5ดาวกรอบทองทำไปเลย ควรที่จะใส่สูตรไอเทมเขานะสูตรหรือลำลอง2ชิ้นเนี่ยอะไรก็ได้แต่จะให้แนะนำสูตรดีกว่าเพราะมันยังมีสะท้อนด้วยสะท้อนคืน damage ให้มันไป ก็อย่าลืมใส่ HP ล้วนนะอย่าไปใส่โจมตีนะสมายแมนไม่ได้สายตีนะบอกก่อน ไปใส่ตีแม่งตีไม่แรงร้องเลยนะตายไวด้วย นี่ครับผมไอเทมสมายแมน ส่วนตัวต่อไปครับผมมูเมงไรเดอร์แน่นอนครับสูตรจะใส่อะไรก็ได้ครับ เพราะมันเป็นตัวที่เข้ามาให้มันตายช้ากว่าคนอื่น คือตายช้ากว่าฟูบุกิ อย่างน้อยเอามาเร่ง damage ได้ ก็ประมาณนี้ครับทีมผมโอเค เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆทีมเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆผ่านแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ และด่านที่29เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบทำการผ่านให้เร็วที่สุดเลยตอนนี้ ผมว่าผมน่าจะผ่านได้ละเดี๋ยวผมขอไปทำให้มันผ่านก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าผ่านแล้วผมจะมาลงคลิปที่ด่านที่29ทัตสึมากิต่อเลยแล้วก็ฮีโร่ support เนี่ยใครแนะนำนะ เติมได้เติมครับมีเวลา2เดือนคุณทำได้สบายๆครับผมแต่ถ้าเติมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมสายฟรีต่อไปสู้ๆครับผมเราจะเกลือไปด้วยกันเนาะ One Punch Man บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจด้วยติดตามฮัลโหล